โอเคนะครับ
มา
3 2 1ครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะ Fbstv Brand ค่ะ วันนี้นะคะรุ่งเลิศค่ะ
ยอยศครับผม
ค่ะ
นันนิสาครับ
พี่นันนี่ซังนะคะ เราทั้งสามคนนะคะเป็นคู่แข่งกับคุณภูมาดนะคะ วันนี้ค่ะเราทั้งสามคนจะมาเล่นเพลงอะไรนะคะ
เบาๆพี่เบา
เบาๆให้หนูเบาๆเหรอ เอาเบาๆพอเบาๆไหมคะ
พร้อมแล้วครับ
เราไปเบาๆกันเลยค่ะ
ใจ หนึ่งใจ จะต้องการอะไร ให้มันมากมายให้มันวุ่นวาย เพียงเธอนั้น ใส่ใจกัน เบาๆขอให้สองเรา ได้ทำอะไรมากมายในตอนนี้ บางเวลาไม่เป็นไรถ้าเธออยู่ไกลบางเวลาฉันเข้าใจเธอลืมกันไปบางเวลาไม่เป็นใจก็ไม่ต้องเสียดายปล่อยมันไปก่อนนะ คิดถึงฉันสักครั้งก็ไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแล้วเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปคำนั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ เธอกับฉันยังต้องเดินทางไกลแต่คงไม่สายไป ให้เวลากับใจได้เรียนรู้ บางเวลาไม่เป็นไรถ้าเธออยู่ไกลบางเวลาฉันเข้าใจ ลืมกันไปบางเวลาไม่เป็นใจ
เฮ้ย แล้วไม่โทรบอกเลยว่านาน
ไม่ต้องเสียดายปล่อยมันไปก่อนนะ
ว่าเลื่อน
คิดถึงฉันสักครั้งก็ไม่ได้คิดถึงใคร
ไม่
ทำตัวตามสบายแล้วเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปคำนั้น
โอ้อัดส่งอะไรวะเนี่ย
ค่อยๆรักกันเบาๆ
เอ้ย รู้กลับมาแล้วเหรอ
คิดถึงฉันสักครั้งก็ไม่ได้คิดถึงใคร
ไปไหนกัน
ทำตัวตามสบายถ้าเจอกันในความฝัน
หน้าซ้อม
มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไป
สนามฮอนด้านะ รู้อยู่เหรอ เราไปไหนวะ
ต้องเช็คกับทีมว่าซ้อมหนักกันเบาๆ โอ้ นี่ซื้อที่ไหนวะเนี่ยเซล
โอ้ยเสียงหน้าไป นี่หาย
ขอบคุณค่ะ จริงๆแล้วเราไม่ต้องการดังนะคะ แค่อยากจะให้คุณภูมิอาจรู้ไว้ว่า กรุงเทพก็มีดีนะจ๊ะ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
อันเนี้ยมึงรู้ว่า
ฮะ หนูจะเอาไปเอาชนะ